เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสุภนิตย์ บุตรกาล ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3
โรงเรียนบ้านสระสมิง
สังกัดสพปอบ4ขอเสนอ เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง คือแก้ไขปัญหา ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนสระสมิงมีจำนวนนักเรียน 137 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน แรงบันดาลใจคือ การส่งเสริมทักษะการพูดและเขียนภาษาอังกฤษ เนื่องจากความรู้ในเรื่องของคำศัพท์และประโยคที่ใช้เพื่อพูดเขียนโต้ตอบสื่อสารในชีวิตประจำวัน หรือสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับตนเองเรื่องต่างๆใกล้ตัวหรือสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ปัญหาคือนักเรียนยังขาดโอกาสใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันแล้วยังขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษส่งผลให้ขาดทักษะภาษาอังกฤษและมีผลสัมฤทธิ์ต่ำ โรงเรียนนี้ยังมีโครงการอาหารกลางวันให้นักเรียนชั้นมัธยมรับประทาน ข้าพเจ้าจึงคิดว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญที่นักเรียนควรได้เรียนรู้บูรณาการกับภาษาอังกฤษนั้นข้าพเจ้าจึงได้นำการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยใช้เทคนิคการสอนแบบเน้นกิจกรรมเป็นฐานแบบ Active Learning ซึ่งเป็นการประยุกต์แนวการสอนมาจากการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยวิลคินส์ได้เสนอแนวคิดนี้ไว้เมื่อปี 1976 ว่า แนวทางการสอนนี้ได้เน้นการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร และเน้นเรื่องของไวยากรณ์และสถานการณ์ในการสื่อสาร แนวคิดนี้มีข้อดีคือหากนักเรียนได้ฝึก ทักษะการสื่อสารสามารถใช้ได้ในสถานการณ์จริงแล้ว นักเรียนก็จะเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ การเรียนรู้ดังกล่าว เป็นการเรียนรู้เน้นกิจกรรมเป็นฐาน นักเรียนจึงได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน สภาพปัญหาจากที่ได้สอนนักเรียนชั้นม.2 และได้เก็บปัญหานะคะผ่านกระบวนการ PLC ของโรงเรียนโดยการทำการสัมภาษณ์ทดสอบก่อนเรียน แล้วก็สังเกตพบปัญหาดังนี้คือ 1 ปัญหาคำศัพท์ ปัญหาด้านคำศัพท์ การออกเสียงและโครงสร้างภาษาอังกฤษ รวมถึงบริบทของโรงเรียนที่ ไม่ค่อยมีการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้นักเรียนยังมีทัศนคติไม่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องยากและไม่สนุก จึงได้นำหาเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุม PLC ของโรงเรียน แล้วก็ได้รับความเห็นชอบให้มาจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยการใช้รูปแบบการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารแบบเน้นกิจกรรมเป็นฐานแบบ Active Learning โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนี้ 1. ด้านความรู้ คือเพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับเรื่องอาหารได้ด้านทักษะกระบวนการ ให้นักเรียนสามารถแต่งประโยคสนทนา รวมถึงมีสมรรถนะในการคิดสื่อสารและแก้ปัญหาได้ 3. ด้านคุณลักษณะ นักเรียนใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน สรุปขั้นตอนการสอนดังกล่าวไว้ดังนี้นะคะ 1 ก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูก็จะพานักเรียนร้องเพลง What is your favorite food แล้วก็ทบทวนคำศัพท์เรื่องอาหาร 2. ขั้นนำเสนอ 1 ก็คือครูนำเสนอบัตรคำแล้วให้นักเรียนดูและออกเสียงตาม 2. ครูเปิดสื่อ YouTube ชุดคำศัพท์เรื่องอาหารให้นักเรียนดูและออกเสียงตาม ซึ่ง 3. ครูยกตัวอย่างการใช้โครงสร้างประโยค สนทนาถามตอบเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ชอบ ก็คือยกตัวอย่างดังนี้นะคะ A ถามว่า What is your favorite food? B ก็ต้องตอบว่า My favorite food is แล้วก็ใส่ชื่ออาหาร เช่น My favorite food is pizza และถ้าจะบอกว่าใครชอบอาหารอะไรก็ใช้ตัวนี้นะคะ Someone's favorite food is แล้วก็ใส่ชื่ออาหาร ขั้นฝึกนักเรียนก็จะได้ฝึกการใช้ภาษานะคะผ่าน 2 กิจกรรมก็คือ 1. การสัมภาษณ์เพื่อน เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่ชอบด้วยภาษา 2 ก็คือการทำ mapping เรื่องอาหาร 4 ค่ะ ขั้นการนำภาษาไปใช้ ก็จะมี 2 กิจกรรมด้วยกันคือ 1. บทบาทสมมุตินะคะ เพื่อสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับอาหาร 2 ก็คือการนำเสนอ Mind Mapping เพื่อฝึกพูดนำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นตอนสุดท้าย 5 ขั้นสรุปครูและนักเรียน ก็ช่วยการสรุปคำศัพท์และประโยค รวมถึงการสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับอาหารด้านผลลัพธ์เราก็วัดผลประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะหนึ่งก็คือ จุดประสงค์ด้านความรู้ พบว่าผ่านเกณฑ์ด้านความรู้ 100% ก็คือผ่านเกณฑ์ 18 คน วัดจากการทำใบงานชุดที่1ค่ะ แล้วก็มีการทดสอบหลังเรียนด้านคำศัพท์และประโยคก็ผ่านเกณฑ์ระดับดีขึ้นไปจำนวน 18 คนเป็น 100% และมีการวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนหลังเรียน มีค่าทดสอบ T-test ผลสัมฤทธิ์ความรู้ด้านคำศัพท์และประโยคเรื่องอาหาร ของนักเรียนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับน้อยกว่า
0.005
จุดประสงค์ด้านที่ 2 ด้านทักษะกระบวนการ 2.1 ค่ะนักเรียนสามารถแต่งประโยคเรื่องอาหารได้ วัดจากใบงานชุดที่ 2 นักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ70ขึ้นไป 100%นะคะจำนวน 18 คน 2.3 นักเรียนสามารถสนทนาเกี่ยวกับอาหารได้ โดยวัดผลจากการทำแบบทดสอบหลังเรียนด้านการสนทนา นักเรียนผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 18 คนคิดเป็น 100% รวมถึงวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนหลังเรียน มีค่าทดสอบ T-test ผลสัมฤทธิ์ทักษะการสนทนาเรื่องอาหาร ของนักเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติ ที่ระดับน้อยกว่า
0.005
2.3 นักเรียนมีสมรรถนะสำคัญในการสื่อสารการคิดและการแก้ปัญหา โดยวัดผลจากการทำใบกิจกรรมกลุ่ม Mind Mapping เรื่องอาหาร นักเรียนผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 18 คนคิดเป็น 100% ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 18 คนคิดเป็น 100% รวมถึงการประเมินพฤติกรรมการทำงานรายบุคคลผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 18 คนคิดเป็นร้อยละ 100 จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านที่ 3 ด้านคุณลักษณะ พบว่านักเรียนผ่านเกณฑ์ประเมินระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 18 คนคิดเป็น 100% ปัญหาและอุปสรรคคือ นักเรียนบางคนยังไม่สามารถจำคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับอาหารได้ทำให้ไม่มีความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษ และการออกเสียงคำศัพท์ ครูผู้สอนจึงได้ใช้เทคนิคหนึ่งก็คือให้เพื่อนช่วยเพื่อน โดยให้นักเรียนเนี่ยที่มีความคล่องมีความสามารถช่วยฝึกให้นักเรียนที่อ่อนกว่า แล้วยังให้ฝึกถามตอบกับครู จับคู่ฝึกกันเอง และฝึกร่วมกันทั้งชั้นเรียน นอกจากนี้ครูยังให้มาท่องคำศัพท์กับครูทุกวัน ส่งผลให้นักเรียนสามารถจดจำคำศัพท์และประโยค และมีความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยใช้เทคนิคการสอนแบบกิจกรรมเป็นฐาน แบบ Active Learning เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ด้านทักษะการเขียนและพูดสื่อสาร นี้พบว่านักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนบ้านสัสมิงจำนวน 18 คน ผลคิดเป็น 100% มีผลลัพธ์การเรียนรู้ผ่านตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ